โมเขียนการ์ดให้คุณแม่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้น้องมีความสุขมากคุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องห่วงอะไรน้องอีกแล้ว น้องมีความสุขมากในชีวิตเลยมากที่สุดในชีวิต แล้วก็เขียน ถึงคุณแม่เป็นภาษาอังกฤษ สลับภาษาไทย คุณแม่เป็นผู้หญิง most beautiful สำหรับเขาเลย เขามักจะเขียนก่อนวันแม่นี้น้องโมไม่เคยขาดเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นเด็กมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่เคยขาดเรื่องวันแม่ ดอกมะลิคุณพ่อเสีย ได้ไม่กี่เดือนมันก็เป็นเดือนสิงหาใช่ไหมคะวันแม่ก็ยังไปหาดอกมะลิมาติดให้คุณแม่หน้าอก คือเขาทำไม่เคยขาดเลยคือเขาระลึกถึงความเป็นแม่เป็นลูกตลอด เพียงแต่ว่าเขาพอเขามีแฟนเนี่ย เราไม่อยากไปยุ่งไปก้าวก่ายเขาให้เขาอยู่ถ้าเขาแฮปปี้แล้วเนี่ย เขาก็อยู่กันไป
แล้วคุณแม่ได้ปลอบใจหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็แนะนำว่า ดูละพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นคนดี นะคุณแม่เห็นแล้วได้เจรจาได้คุยกันหลายครั้งแล้ว ถ้าเจอคนดีนะลูก ก็จะดีกับเราละ ก็รักกันนานๆแล้วกันพี่เบิร์ดก็สัญญาว่าจะรักกันนานๆอย่างนี้แล้วเขาก็ดูแลน้องโมนะเวลานอนเวลาอะไรป้อนข้าวอีกต่างหาก เวลานอนเนี่ยบนเตียงเนี่ยมันจะมีผ้า